เปิดตัวแล้ว realme Neo เจ็ด ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus จอสว่าง หกพัน nits พร้อมแบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Realme ก็ได้เปิดตัว realme Neo เจ็ด อย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนแล้วครับ มาพร้อมกับจุดเด่นคือสเปคที่แรงจัดเต็มในราคาที่ไม่แรงตามสไตล์แบรนด์นี้เลยครับ เพราะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แปด ที แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดีหกจุดเจ็ดแปด
ขนาด
นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ พิกเซล ความสว่างสูงสุด หกพัน nits ค่า
นิด
refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร มีแรมให้เลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเก้าทับหกสิบแปด มีทั้งหมด สาม สีคือ สีน้ำเงิน สีเทา และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC สมาร์ทโฟน realme Neo เจ็ด มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท รุ่นแรมสิบสอง
บาท
กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท